สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครู สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ณ วัดสุวรรณาราม พิธีถวายเครื่องสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การใช้ Microsoft เอ ไอ Skill of Everyone โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมประชุมการปฏิบัติการ การจัดทำแผนการรายงานและการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย สกร.ทั้ง หก ตำบล จัดกิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้ เรื่องกฎหมายที่ควรรู้ คู่โลกออนไลน์ ให้กับนักศึกษา สกร.ทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครู สกร.ทั้ง หก ตำบล จัดกิจกรรมโครงการสร้างจิตอาสาพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร สกร.ณ สกร.ทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า บุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า และบุคลากรจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ร่วมจัดกิจกรรมโครงการห้องสมุดสัญจร ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต อ่านเรียนได้ทุกที่ สร้างอาชีพได้ทุกเวลา ภายในกิจกรรมมีบูธกิจกรรมการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ บูธกิจกรรมแยมโรลจากผ้าขนหนู บูธส่งเสริมอาชีพการทำแซนด์วิช บูธแสดงผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยมีนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้า นักศึกษาสกร และประชาชนเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูสกรทั้ง หก ตำบล จัดกิจกรรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาการท้องก่อนวัยอันควร ณ สกรทั้ง หก ตำบล วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูสกรทั้ง หก ตำบล จัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์รู้ทันป้องกันอุทกภัยและภัยพิบัติในสถานศึกษา ให้กับนักศึกษาสกร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก